ขออนุญาตอ่านเรื่องของคุณสุนทร หงยิ้ม หลวงพ่อผู้ให้พระธรรม ก่อนพบหลวงพ่อ ผมพร้อมด้วยญาติสนิทมิตรสหายเดินทางไปนมัสการหลวงพ่อธรรมจักร วัดธรรมามูล จังหวัดชัยนาทแล้ว มีเวลาเหลืออีกมาก จึงเดินทางไปวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี เพื่อพบหลวงพ่อพระราชพรหมยานที่เลื่องลือกันว่า ท่านดี ท่านเก่ง ผมสนใจเรื่องการฝึกสมาธิ วิปัสสนากรรมฐาน เพื่อเรียนรู้ไว้เท่านั้น ผมไปสู่สำนักวิปัสสนาหลายแห่ง เพื่อความรู้และสังเกตการณ์แต่ละสำนัก วิธีการฝึกแตกต่างกัน จนเกิดความสงสัยว่า วิธีใดจะถูกต้องกันแน่ ถ้าพบหลวงพ่อจะถามเรื่องนี้ให้หายสงสัย ในการไปครั้งนี้ผมไม่ได้จดบันทึกไว้ ดูจะเป็นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด เพราะพระอุโบสถกำลังก่อสร้างอยู่ โดยนายช่างกำนันเยี่ยม ซึ่งรู้จักชอบพอกับผมมาก การเดินทางไปวัดท่าซุงไม่ลำบาก เพราะผมเป็นคนเกิดและเติบโตมาจากในตลาดอุทัยธานีนี่เอง แต่จากบ้านเกิดเมืองนอน ระหกระเหเร่ร่อนไปอยู่จังหวัดอื่นเสีย หลายสิบปี เข้าพบหลวงพ่อ เวลา สิบสามนาฬิกาเศษ ถึงวัดท่าซุง โชคดีเหลือเกิน หลวงพ่อกำลังรับแขกอยู่ที่ศาลานวราชบพิตร ผมเห็นมีพระพุทธรูปหลายองค์ประดิษฐานอยู่หน้าศาลา สีเหลืองอร่ามเกิดความชุ่มชื่นจิตใจ มองไปพบหลวงพ่อกำลังรับแขกอยู่ และด้านขวาของหลวงพ่อ มีภาพพระสงฆ์บานใหญ่ตั้งอยู่อีกหนึ่งภาพ ผมเข้าใจว่า ภาพนี้คงเป็นที่เคารพสักการะของหลวงพ่อเป็นแน่ ต่อมาจึงทราบว่าเป็นภาพของหลวงพ่อปานอาจารย์ของท่านนั่นเอง บนศาลามีแขกอยู่ก่อน รวมพวกผมอีกสี่สิบคนเศษ ผมกะประมาณหนึ่งร้อยคนขึ้นไป พวกผมเข้าไปกราบหลวงพ่อ ผมเข้าไปใกล้ท่าน ผมจึงมีโอกาสมองสบตาท่าน ซึ่งท่านมองดูผมอยู่ก่อนแล้ว ทำให้ผมขนลุกซู่ขึ้นทันที เพราะสายตาของหลวงพ่อเป็นกระแสที่แรงกล้ามาก ท่านมองมาที่ผมด้วยความเมตตาปราณี ทั้งเอ็นดู ทั้งสงสาร ผมปลื้มปิติเป็นที่สุดในชีวิต ดวงตาของหลวงพ่อ จะประทับใจผมไปตลอดชีวิต ทั้งเคารพรักหลวงพ่อสุดพรรณนา ประโยคแรกที่หลวงพ่อพูดกับผมว่า ผู้ใดที่มาหาฉัน ถ้าต้องการธรรมะแล้วก็ฉันชอบมาก แล้วหลวงพ่อเอามือของท่านชี้หน้าผมพูดว่า การฝึกสมาธิวิปัสสนากรรมฐานนั้นมีหลายแบบหลายอย่าง แต่ละสำนักวิธีการสอนไม่เหมือนกัน แต่มุ่งไปสู่จุดหมายอันเดียวกัน อย่าไปโทษเขานะว่าสำนักนั้นผิด สำนักนั้นถูก ถูกทุกสำนัก พระพุทธเจ้าวางหลักไว้ถึงสี่สิบแบบ ถ้าครูผู้สอนมีมโนมยิทธิ รู้อารมณ์ศิษย์ สอนศิษย์ตรงจุดนั้นๆ ศิษย์จะไปได้ไวมาก ผมสะดุ้งใจ เพราะไม่ได้บอกอะไรท่านก่อนเลยว่า การฝึกสมาธิแบบไหนจะถูกต้อง แต่หลวงพ่อบอกก่อนถามท่าน ผมก็นึกแต่เพียงว่าเป็นการบังเอิญที่เราจะถามเรื่องนี้ให้หายสงสัย ท่านบอกเสียก่อนโดยที่นึกไม่ถึง เป็นการบังเอิญน่ะ ต่อจากนี้หลวงพ่อได้อธิบายให้ผมกระจ่างแจ้งขึ้น แล้วท่านก็ถามผมอีกว่า อยากฝึกหรือสมาธิน่ะ ผมตอบว่าอยากฝึกครับ หลวงพ่อหัวเราะที่รู้ว่าผมโกหกท่าน เพราะผมไม่อยากฝึก แต่อยากจะเรียนรู้ไว้ ท่านจับโกหกผมได้ แล้วท่านก็ชี้มือไปที่โบสถ์กำลังก่อสร้างอยู่ บอกกับผมว่าโน่น ไปทำโน่นแน่ พวกเราที่ไปด้วยกันหัวเราะขึ้นพร้อมกัน เพราะผมเป็นไวยาวัจกรวัดหนึ่ง โบสถ์เก่าแก่ ทรุดโทรมมาก จวนจะพังมิพัง เพิ่งซ่อมเสร็จทั้งหมด ทั้งหลังเมื่อไม่นานมานี้นี่เอง ทำให้ผมเอะใจ ไม่ใช่เป็นการบังเอิญเสียแล้ว เมื่อหลวงพ่ออธิบายในการฝึกสมาธิไปอีกเล็กน้อย ท่านก็พูดกับผมว่า การฝึกสมาธิก็เปรียบเหมือนเราฝึกมวยนั่นแหละ ถ้านักมวยคนใดขยันหมั่นฟิต หมั่นซ้อม มันก็ดีขึ้น สมาธิก็เหมือนกัน คราวนี้สิครับ พวกผมหัวเราะขึ้นพร้อมกันอีก เพราะว่าผมมีค่ายมวยและเป็นผู้ฝึกด้วย หมดแล้วครับ ข้อสงสัยใดๆที่ผมคิดว่าเป็นการบังเอิญนั้น ท่านรู้มาก่อนหมด ผมไม่เสียเวลามาเลยในวันนี้ เพราะมีคุณค่ามหาศาล ผมพบแล้วครับ ผมขอมอบกายถวายชีวิตเป็นศิษย์ของหลวงพ่อไปตราบสิ้นชีวิต เมื่อสมควรแก่เวลาพวกเราเข้ากราบลาหลวงพ่อ ทุกๆท่าน ปิติอิ่มเอมใจกันทุกคน นับว่าเป็นคนโชคดีที่มีโอกาสมากราบหลวงพ่อ เข้าสมาธิ ผมมีโอกาสมากราบหลวงพ่ออีกครั้ง ทุกครั้งผมจะนำหนังสือของหลวงพ่อไปศึกษาหาความรู้ ท่านสอนเป็นขั้นตอนอ่านเข้าใจง่าย และสอนให้เจริญอานาปานสติซ้ำบ่อยๆ เพราะอานาปานสติเป็นวิธีฝึกจิตให้มีสมาธิ ผมออกเดินทางมาฝึกสมาธิแต่ผู้เดียวเพื่อตัดกังวล และเริ่มจดบันทึกไว้ที่ วันที่ สิบสี่ เดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นครั้งที่แปดได้ห้องพักเบอร์สิบ หลังโบสถ์ เวลา สิบเก้านาฬิกา เข้าฝึกที่ศาลานวราชเป็นครั้งแรก แต่ผมก็ปลื้มใจ เพราะสมาชิกของผมดีพอใช้ ผมขับเคี่ยวตนเองสามวันอย่างหนัก ควบคุมอารมณ์ไว้เสมอ แม้เข้าห้องน้ำ รับประทานอาหาร ทำให้ผมสว่างขึ้น นรก สวรรค์ นิพพาน ชาตินี้ชาติก่อน กรรมดีกรรมชั่ว ค่อยเข้าใจขึ้น หมดข้อสงสัยที่เคยมีมาในกาลก่อน และมีจิตใจอยากจะสร้างแต่กรรมดีเสมอ ประสบอุบัติเหตุ วันที่สองเดือนธันวาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ผมนำหมู่คณะมากราบหลวงพ่ออีกวาระหนึ่ง เป็นครั้งที่สามสิบสามของผม ในงานเป่ายานกรอบเพชรครั้งที่สิบสาม มีผู้เดินทางมาครั้งนี้สิบหกคน ส่วนมากเป็นผู้สูงอายุ มีหนุ่มน้อยมาก คือผมคนเดียว อายุเพิ่งได้เจ็ดสิบห้าปีเท่านั้นเอง รถโดยสารขับไม่ไวนัก เพราะระยะทางไม่ไกล ขับไปตามสบาย ถึงทางโค้งล้อหลังยางรั่ว รถส่าย วิ่งชิดซ้าย แต่ป่ายไปทางขวา พลัดตกถนน ถนนสูงพอดู รถไม่พลิกคว่ำ ตะแคงข้างอยู่ พวกเราช่วยเหลือจนออกมาจากรถได้หมดทุกคน มีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยเพียงสามหรือสี่คน เอายาหม่องทาบีบนวดเล็กน้อยก็ทุเลา และไม่มีผู้ใดเสียกำลังใจ ไปต่อไปจนถึงวัดท่าซุงจนได้ ในระหว่างที่รถตกถนนนั้น มีชาวบ้านบ้าง รถผ่านไปมาหยุดดูเหตุการณ์มาก เมื่อเห็นคณะของผมปลอดภัยดีทุกคนเขาโล่งใจ ชาวบ้านแถบนั้นถามผมว่าจะไปไหน ผมตอบว่าจะไปวัดท่าซุง ไปงานเป่ายานเกราะเพชร หลายท่านร้องอ้อมิน่าเล่า หลวงพ่อท่านคุ้มครองให้พวกเราปลอดภัย ชาวบ้านเขาพูด ผมก็คิดว่าถูกของเขา เพราะผมคิดว่าที่ปลอดภัย ก็เพราะบารมีหลวงพ่อช่วยคุ้มกันแน่ๆ ชาวบ้านที่มามุงดู บอกกับพวกเราว่า ที่ตรงนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้น สิบสาม ราย และทุกครั้งจะมีคนตายทุกรายถึง สิบสาม ราย ไม่รถชนกันก็ตกถนน มีคันนี้เพียงคันเดียวที่ปลอดภัยอย่างน่าอัศจรรย์ พวกเราตกใจบ้าง มีสิ่งหนึ่งที่สะดุดใจ คือผู้ที่เสียชีวิตจุดนี้ ผมนึกสงสารเขาเหล่านั้นมาก อยากจะช่วยเหลือเขา หลวงพ่อเคยกล่าวไว้ในหนังสือว่าสัมภเวสีนั้น ถ้าจะทำบุญควรถวายสังฆทาน หรือสมาธิแผ่ส่วนบุญไปให้ ผมนึกในใจว่าสัมภเวสีทั้งหลายในบริเวณนี้ วันนี้ผมจะไปถวายสังฆทานที่หลวงพ่อ พระราชพรหมยาน อุทิศกุศลเจาะจงไปถึงทุกๆท่าน ผมแผ่บุญกุศลด้วยความตั้งใจ ขอให้ทุกท่านจงโมทนา ท่านที่มีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ที่มีสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นเถิด ผมกลับถึงบ้านทำสมาธิแผ่กุศลให้อีก และผมมากราบหลวงพ่อในงาน ฉลองเลื่อนสมณศักดิ์ ได้ถวายสังฆทานอุทิศให้อีกครั้งหนึ่ง พระคุณของหลวงพ่อ พระคุณของหลวงพ่อนั้นมีมากมายต่อศิษย์ ชุบชีวิตที่มืดมนของผม ให้ได้พบพระธรรม น้อมนำไปปฏิบัติ ขจัดนิวรณ์ ที่เคยย่อหย่อนก็พยายามให้เข้มข้นยิ่งขึ้น ตัดขันธ์ห้า เจริญพรหมวิหารสี่ และบารมีสิบ พยายามลดละ ถึงจะไปยังไม่ได้ไกลนัก แต่ก็พยายาม มุ่งสู่จุดหมายปลายทางคือพระนิพพาน ผมสงสารหลวงพ่อ ท่านมานะอดทน ต้องต่อสู้กับโรคาพยาธิ อุตส่าห์อบรมสั่งสอน ห่วงใย อยากให้ลูกศิษย์พ้นทุกข์ เมตตาธรรมของหลวงพ่อใหญ่หลวงนัก พระคุณท่านเปรียบเสมือนกระจกเงา สะท้อนส่องแสงให้เราดูตัวเราเอง ว่าบกพร่องอะไรบ้าง เพื่อเอาเยี่ยงอย่างท่าน แม้จะได้เพียงหนึ่งในล้านของหลวงพ่อก็ยังดี สุดท้ายนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย มีพุทธบารมี ธรรมบารมี สังฆบารมี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อภิบาลปกปักรักษา ให้พระคุณของหลวงพ่อผ่อนคลายจากโรคาพยาธิ มีพลานามัยดีขึ้นตามลำดับ เพื่อเป็นร่มโพธิ์แก้ว ให้พวกเราสานุศิษย์ทั้งหลาย ได้เป็นที่สักการะบูชากราบไหว้ ตลอดไปชั่วกาลนาน จากหนังสือลูกศิษย์บันทึกเล่มสอง หน้า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ อ่านเป็นธรรมทาน พรหมยาเด็กวัดท่าซุง